พี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิงเบิงเบิงดูอะไรสิคะ เห็นอะไรไหมคะเต็มพ่อแม่พี่น้องจ้าเต็มต้นเลย เต็มค่ะเต็มเต็มมาดามหมานอีกแล้วหมานคักแน่มานี่สาบลาบอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันเด้อค่ะเด้อพุ่นนะเบิงเบิงพ่อแม่พี่น้อง เบิงซอยมาดามเนี่ยล้นแล้วล้นอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะไม่มีวันไหนไม่ล้นจ้ะนี่จ้ะเขาไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอเต็มได้เลยเด้อจ้ะเด้อนี่อันนี้มาเอามายั่วๆกันก่อนนี่ไปเบิ่งในขอนในต้นที่ไปเห็นน่ะสิงามขนาดใดนี่ขนาดอยู่ในกระตาได้นี่ ไปละจ้ะไปติดตามรับชมกันได้เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาต่อยเห็ดน้ำมาดามเด้อสิมวนสิฟินซ้ำใดจ้ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีในวันอากาศที่แจ่มใสเด้อจ้าเด้อเบิ่งวิวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งวิวพุ่นนะโอ้อันนี้มาดามอยู่จุดอยู่สูงสูงเลยเด้อจ้าเด้อพุ่นนะเบิ่งวิวเบิ่งวิวทางใต้เด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะมื้อนี้พาขึ้นมาจุดสูงสูงยางปีนเขาเสาหาบหาบขึ้นมาแต่ว่าขอโทษนะคะ ให้ทายว่าหมานไหมพ่อแม่พี่น้องหมานคือเก่าสวยงามจ้ะมาลุ้นนำกันบ่บอกว่าร้ายว่าหน่อยแต่ว่าขอบอกได้คำเดียวว่าสวยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเห็ดนางรมมามื้อนี้แดดดีพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยพุ่นนะสุดยอดปะคะพุ่นนะวิวก็งามเนาะแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะขอนเห็ดมาดามพุ่นนะแนมเห็นดอกเห็ดบ่พี่น้องจ้าพุ่นนะทั้งพุ่นพุ่นนะพุ่นนะเห็ดเห็ดจ้ะเห็ดไปเก็บกันเลยจ้ะอันนี้ก็เห็ดนะจ๊ะอันนี้ก็เห็ดเด้อจ้ะเด้ออันนี้เพิ่นออกดนแล้วเนาะบ่เป็นหยังก็พอเอาได้อยู่นะเน่าบ่ฮะโอ้ยเดี๋ยวเอาไปลุ่นกันอยู่บ้านกันละกันนะคะอันนี้เห็ดนางรมทองไม่เอาจ้ะมีนิดเดียวเพิ่นได้เพิ่นหมานแล้วเพิ่นกะเลิกงานแล้วอากาศดีกับพาพ่อแม่พี่น้องเขาป่าสันตัวนี่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะสวยบ่ล่ะคะก็สวยก็หยังอยู่ได้อล่ะเนาะเนี่ยสวยอยู่จ้ะสวยสวยสวยเหมือนเดิมนี่จ้ะเห็ดนางรมของเฮาเนาะพามาชมบรรยากาศนำแดดดีๆจังสิโอ้ยเข้าป่าสิจ๊ะแดดดีก็พาพ่อพี่น้องเข้าป่าเลยสวยก็สงสัยเข้าป่าทางบ้านเด้อจ้ะเด้อมีหลายๆคนถามว่าอันครูขาไปใส่เอื้อยไปใส่เก็บคนละอันฟังจ้ะเพราะว่าช่วงนี้มันมืดไวมันบ่ค่อยสะดวกเนาะก็ต่างคนต่างเก็บก็เขาไปติดตามทั้งสองคนนั่นแหละกับฟินน้ำขันคือเก่าฟินน้ำนองแล้วก็ฟินในเอื่อยฟินในเอื่อยแล้วก็ฟินในนองประมาณนั้นแหละจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ ว่างๆเดี๋ยวจะจัดให้นะคะ เดี๋ยวสิจัดผลงานให้ เดี๋ยวสิพาเอื้อยมาเก็บนำกัน เดี๋ยวเอื้อยเรียกว่าเอื้อยสิพาน้องไปเก็บนำกันก็บ่รู้จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนั้นลาวเน่าแล้วเด้อ นี่ เป็นไงคะ หมานๆเนาะ ไปลุ้นกันต่อเด้อค่ะเด้อ นี่ ลาวสิออกอีกอยู่ได้นี่ เนี่ย แต่ว่าก็บ่หลายเนาะ สั่งแต่ซ้ำนี่ก็หมานพอใจแล้วล่ะ เบิ่งหญ้าลาวก็งามๆเนาะ เพิ่นพู้นน่ะ เฮ้ย มันก็งามซะแล้ว สีที่คอยเฮ็ดให้เฮาอยากมาย่างป่าเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ได้เก็บเห็ดแหน่ บ่ได้เก็บแหน่ก็บ่ว่ากัน เพราะว่าขอให้มันได้มีความสุขในการย่างป่า มันก็ฟินแล้วเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่เฮาจ่งไว้กันเนาะ ว่าจะยังเหลือหรือเปล่า เพียเบิ่งภูเขาสั้นบ่พี่น้องพุ้นนะ สั้นลงไปทางใต้พุ้นเลยเด้อพุ้นนะ สั้นเลยจ้ะ สั้นเลยเนาะ ไป พาไปเก็บเห็ดที่เฮาจ่งไว้ มันจะยังอยู่ไหม ไปลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นนะ เฮ้ย มาดามสิได้ปีนเขาลงไปได้บัดนี้ ปีนขึ้นแล้วก็ปีนลงนะจ๊ะ โอ้ย มา มาจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ให้โอกาสใหญ่ ให้โอกาสใหญ่ดนแล้วบ่ใหญ่ ใหญ่แต่ส่ำนี่เนาะ ให้โอกาสนานแล้ว คือเอื้อยสวยละว่าหั่นล่ะ เอื้อยสวยละว่าให้โอกาสใหญ่ดนแล้ว บ่ใหญ่ก็สิเก็บเลยละว่า เอื้อยสวย แพทก็สิได้เว้าคือเอื้อยสวยแพทนั่นล่ะ ให้โอกาสใหญ่ดนแล้วบ่ยอมใหญ่ เก็บเลย <laughs> มา เพราะว่าข่อยก็บ่ได้สิบ่ได้ บ่ต้องเสียเวลามาเบิ่งเจ้าดูๆ ข่อยมาเบิ่งเจ้าหลายรอบแล้ว เจ้าบ่ใหญ่แม่นบ่ ข่อยเก็บเลย ข่อยจัดการเลย รุ่นเนี้ยกำลังดี เนี่ย สวยคือกัน อากาศมันหนาวมันเลยใหญ่สาจ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศหนาวเนาะ เห็ดก็เลยโตช้าจ้า นี่พี่นะ แต่ก็สวยอยู่เนาะ สวยงามอยู่จ้ะ อันนี้น้อยๆก็ซ่างเพิ่นดอก เที่ยวหน้าเที่ยวใหม่บ่ได้มากะ เพื่อคนอื่นเพิ่นมาเก็บนะ จ้ะ ให้โอกาสเจ้าดนแล้ว เจ้าบ่ใหญ่ ให้โอกาสดนแล้ว เจ้าบ่ยอมใหญ่ ข่อยก็เก็บเลยบัดนี้ พี้อีกเด้อพี่น้อง บ่ได้มีส่ำนั้นเด้อ นี่ แต่ซุมนี่เพิ่นน้อย เอาแต่ต้นนี้แหละนี่ ต้นนั้นก็จ่งไว้ซะ ส่งคือสิออกมาอีกอยู่ หั่นแล้วใหญ่เด้ จ้ะ ไป นี่ไปลุ้นกันต่อเลยเนาะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ กำลังขึ้นเลยกำลังขึ้นเลยเฝ้าใหญ่เด้อเฝ้าใหญ่เด้ออ๋อไปไหนแล้ว กล้องไปไหนแล้ว นี่จ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ พุ่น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 ยาวไปนู่นเลย เฝ้าใหญ่เฝ้าใหญ่ ช่อนี่เนาะนี่ไหมแล้วใหญ่นี่นะ บ่อยากผากเลยพุ่นนะ หลายเติบอยู่จ้ะ เต็มอยู่เนาะนี่ เดี๋ยวรอให้เราใหญ่เขาค่อยมาเก็บจ้ะ รอให้เขาโตก่อนเนาะพาดพี่น้องจ้า พี่น้องเฮ้ย พี่น้องสิว่าจังใดคะนี่ไหม สวยงามอีหลีเนาะนี่ไหม โอ้ยฝ่าใหญ่เด้อจ้ะเด้อ ฝ่าใหญ่เด้อเดี๋ยวมาดามมาเก็บนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดามมาเก็บ รีบโตรีบโต มันหน่อยคักหลายกับบ่อยากเก็บนะพี่น้องก็ เอาไว้ให้เราใหญ่ซะเนาะตัวนี้เก็บไว้เลยล่ะ นั่นก็ยังอยู่อยู่ นี่นะดอกน้อยๆ เฝ้าขึ้นเฝ้าใหญ่เด้อ นี่ก็เช่นกันจ้ะ <laughs> ให้โอกาสใหญ่ดนแล้วบ่ใหญ่แล้วเพิ่นสิเศร้าใหญ่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะห้อยอิหยังมาเคลียร์เพิ่นบ่นี่เนาะ เนี่ย รอยอะไรไม่รู้มาเคลียร์เรา ไปเฮาก็ สิพาเล่มเก็บไปเลยนะ จ้ะเก็บไปเลยแล้วเนี่ยบ่ใหญ่แล้วล่ะนี่ สิได้บ่ต้องมาอีกเสียบ่ต้องกังวล เนาะ โอเค ซ้ำนี่ล่ะ ที่เหลือก็บ่เป็นหยัง ไก่เล่าใหญ่ แต่ว่าพูดถึงว่าพุ่นนะเว้ย ว่างก็สิมาคือเก่ากัน ยามใดเกี่ยวกับเว้าแนวนี้ล่ะมาดาม ว่าสิบ่มาบ่มาก็มาเบิ่งคือเก่า มาจอบเบิ่งคือเก่าจ้ะ มาพี่น้อง เอ้ยไป นะเบิ่ง พอได้อยู่พอได้เล่มอยู่ อู้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิงเบิงเบิงดูอะไรสิคะเห็นอะไรไหมคะเต็มพ่อแม่พี่น้องจ้าเต็มต้นเลยเต็มค่ะเต็มเต็มมาดามหมานอีกแล้ว หมานคักแน่มานี่สาบลาบอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันเด้อค่ะเด้อ พุ่นนะ เบิงเบิงพ่อแม่พี่น้องเบิงซอยมาดามเนี่ย เต็มเลยจ้ะเต็มขอนเต็มขอน แน่มานี่แบบว่าชนิดที่ว่าสาบลาบเลยเนาะพุ่นนะโอ้ย สุดยอดสุดยอดเลยจ้ะสุดยอดเลยแล้วก็ไม่ไกลเกินเอื้อมด้วยนะเอาได้เอาได้พ่อแม่พี่น้องจ๋า เนี่ยเบิงเบิงเบิงโอ้ย มาติโถเบิงติละจ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นหยังบ่คะเห็นอะไรไหมคะ เห็นหยังบ่คุณนะโอ้โอ้โอ้ไปแล้วกล่องไปทางใดแล้ว ดีใจดีใจพ่อพี่น้องจ้า ดีใจบักคักเลยเนาะพุ่นนะโอ้ยหมานหมานหมานเต็มเต็มพุ่นนะเห็นบ่คะ มาเก็บกันเลยนะจ๊ะ ไม่พูดมากทำเพลงแล้วเก็บแล้ว ไป เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง มันบานเต็มที่เขาแนมมากเขาเลยเห็นเนาะ แบบว่าบานเต็มที่เลยแนมมากนี่สะดุดตาทันทีเลย นี่จ้ามาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำมาดาม เพีย โอ้โหโอ้โห ดูสิคะดูสิคะเพียว้ายพี่น้องจ้า ยังไม่แก่ยังไม่แก่ ขออนุญาตถอดถุงมือเลยเพราะว่าอยากเก็บแบบจังๆนะแม่นี่เห็นบ่พุ่นนะ สุดยอดปะคะ โยนใส่กระตาก่อนเดี๋ยวค่อยเลี่ยง เขาเกิดขางเห็ดหางไก่ง่วง บ่เป็นหยัง หางไก่ง่วงก็กินได้พี่นะโอ้ย เกือบแม่นเถาจ้ะแต่ว่าบ่ทันเถาดอกเอาได้ เนี่ยโอ้ย สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะคะ ผวน แต่ละช่อแต่ละช่อเป็นไงคะ นี่ มาพอแล้วอ่อนๆแล้วหางสีงามค่ะ ไม่เป็นไร นี่ก็สวยนี่ เก็บเต็มกำไม้กำมือดี เห็ดหลุ่นนี่ ไม่เพียนะ สวยระบานเต็มที่เนาะเพิ่นใหญ่เต็มที่เด้พ่อพี่น้อง แล้วก็เลย สุดยอด ใหญ่เต็มที่บ่พอข้าวเห็นบ่เก็บบ่พอข้าวก็สิเต็มกระตาคันเฮ็ดโตเต็มที่สิเป็นแนวนี้ละจ้ะ อย่าลายตาด้วยจ้ะเด้อ เอาช่อนี้อีกก่อน นี่ โอ้ยนี่ ว่า คุณนะ เฮ้ยงาม เย็นมือเติบอยู่จ้ะอ๋อลงกระตาไปซะดีๆนะคะหล่นแท้ นี่ขนาดเก็บพันได้เบิดได้นี่ หล่นแท้แน่นอน เหลืออีกหลายช่ออยู่เนาะเดี๋ยวเอาช่อนี่ที่เขาเอื้อมถึงก่อน แล้วก็นอกนั้นสิต้อยเอา เพีย ไปเดี๋ยวผ้าต้อยเอาเทิงๆพุ่นนะเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดอีหลีเนาะเฮ้ยไปลงคาถาไปซะดีๆไปเดี๋ยวสิผ้าต้อยเห็ดได้อบัดนี้เด้อเพีย มึงติล่ะ สุดยอดเนาะงามคัก มาบัดนี้มา มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งต่อยเห็ดเด้อ นะ เดี๋ยวค่อยเก็บเอา มาเด้อมาต่อยน้ำมาดามมันบ่สูงมันก็ต่อยง่ายนั่นแหล้ว ล่นลงข้างกระตานั่นล่ะบ่ต้องล่นไปไกลดอก โอ้ย เอ้า คือบ่อันนี้ ตีเอาจั่งซี้เลยบ่นี่ หยาบแท้ หล่นลงเป็นช่อเป็นช่อแน่ เนี่ย เออ นี่ ได้แล้ว ได้แล้วหน่อยนึง ได้แล้ว เออ ได้แล้ว เห็ดน่ะ อู้ย อยู่สูงๆ น่ะ หลายคักเด้อพี่น้อง บ่มีปัญญาต่อยเอา มันสูงคัก อันที่ไปเห็นไว้นั่นดอก แถวๆ บ้านแพทนั่นล่ะ บ่ได้ไปต่อยเอาซ้ำ รอเอื้อยสวย เออ นั่น สิพังสิมุ่นเบิด เออ ได้แล้ว โอ้ย เอาช่อนั่นล่ะคะ เอาช่อนั่นก่อน นี่ เออ หล่นง่ายๆ สิแน่ เห็นว่าก็ได้ โอ้น่ะ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วจ้ะ โอ้ย ฟิน มาฟินตอนถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ กำลังว่าสิพาเมือเด้อนี่ แต่ว่าคันขับรถผ่านจุดที่เคยไปเห็นไว้ก็สิจอดเบิ่งอยู่จ้ะ โอ้ เป็นไดพี่น้องจ๋า โอ้ย สุดยอดเนาะ มาเก็บกันเลยจ้ะ มาดามเราคือหมานแท้ โอ้ย พี่นะ เห็ดสวยๆ เนาะ เพีย เห็นบ่ เพีย เก็บกองไว้ เดี๋ยวเอากระตามา เก็บใส่ โอ้ย มีมื้อนี้ล่ะ ต่อยเห็ดแบบงาม <laughs> ซุมื้อนั้นเละตุ้มเป๊ะ มื้อนี้ต่อยเห็ดได้งามคัก เพราะว่าเราอยู่บ่สูง แล้วก็เห็ดเพิ่นเป็นช่อเป็นช่อ เป็นเฒ่าแล้วนำ เริ่มสิเฒ่าแล้ว มันเลย ง่ายแก่การต่อยนะแม่พี่น้องจ๋า ทังทังทังแล้วก็ลงแล้วจั่งซี้นะ พู้นนะ แต่ละช่อ หวาย งามเด้อ รุ่นนี้ทำแหนมนะจ๊ะ สุดยอดเลยค่ะ พี่น้อง เก็บเห็ดใส่กระตากัน เป็นไดคะ ฟินนำมาดามบ่ล่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ไป คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าคันขับรถผ่านจุดที่เคย อันนี้ก็สิพาแวะอยู่ พอได้มีเห็ดเก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นนะ เจ้าเบิ่งติล่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED เด้อจ้ะเด้อ เต็มล้นกะต่าอีกคือเก่า แนมมานี่ซาบลาบอยู่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ซาบลาบเลยจ้ะ แนมมานี่แบบ สะดุดตาเลย แนมมานี่ฮู้เลยว่าเป็นเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็พี่สาว Enjoy Lifestyle เดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะ สองพี่น้องสายฮา ไปติดตามผลงานของเอื้อยน้องสองคนได้เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวจักมื้อจะสิมามีผลงานนำกันคือเก่าจ้ะ ช่วงนี้แยกกันทำมาหากินก่อน มันมืดไวเนาะจ้ะเนาะ ต่างคนต่างยากจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีเด้อจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงนะคะ จ้ะ ไปด้วยเห็ดสวยๆ พุ้นนะ หล่นอีกคือเก่า เนี่ย เห็นบ่ ลาวสิหมานบ่หมาน ลาวหล่นจ้ะ